สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานกับ Nissan March นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ตัว Daylight Audi Style ทำงานทันทีนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับคันนี้นะครับ ติดเป็นวงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลนะครับ พร้อม Devil Eye ตาน้ำเงินนะครับ ของเดิมนะครับ ลูกค้าเคยติดตั้งโปรเจคเตอร์เป็นแบบซีนอนมานะครับ วันนี้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Phoenix Pro-Lite LED นะครับ เป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ตัว Daylight ทางร้านเป็น Turn Running นะครับ นี่นะครับ ไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำขึ้นมานะครับ ระบบ Devil Eye นะครับ จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ อันนี้มาดูแสงนะครับ คันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ Phoenix Pro-Lite สี่สิบห้า วัตต์นะครับ LED นะครับ สูงครับ นี่นะครับ เป็นสูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ